ไผ่กิมซุงพี่น้องจ้า ปลูกไผ่กิมซุงได้สองปี <laughs> อายุสองปีเพิ่นเนาะค่ะ จะมีหน่อ นี่คือผลผลิต ห้อยเขาหลักพี่น้อง นี่คือห้อยเขาสับ <laughs> นี่คือห้อยคนเขาสับ คนเขามาลัก วันนี้ก็แมน นี่ ห้อยสับ ห้อยเขาลักสับ <laughs> ที่เจ้าของ ว่าเพิ่นเป็นกอใหม่เนาะ ก็เลยบ่ทันอยากสับ บ่ทันอยากเฮ็ดอิหยังเพิ่น แต่ก็มีมือดีมา ขโมย <laughs> มาลักสับเอา เพราะเพิ่นอยู่ในสวน อยู่ใต้สวน อยู่ริมคลองนะ นะคะ ตัวนี้เป็นหนอ <laughs> ปล่อยเพิ่นขึ้นลำ มื้อนี้ก็เป็นหนอที่เพิ่นขึ้นมาใหม่ นี่ก็เป็นหนอขึ้นมาใหม่ นี่อันหนึ่ง ที่ห้อยคนสับ ตัวนี้จะเป็นหนอใหญ่เลย นะคะ มีคนสับไปประมาณห้าหนอหกหนอ เนาะพี่น้อง คงจะเป็นหนอใหญ่ ก็พูอยู่ในคลองน้ำ มันหกก็เลยมาทางให้เพิ่นแปลน เพื่อที่จะให้เขาสับกินง่ายๆ <laughs> ในคลองน้ำจ้ะ น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มคลองแล้ว ปลาผักกระเฉดก็เต็ม เต็มคลองแล้วคือเก่า นะคะ แต่คงจะลงเก็บบ่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำเลิก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอากอไผ่มาให้เบิ่งซื่อๆ ปลูกกอไผ่ไว้แล้วมีคนมาลักสับ สับกินหนอมัน <laughs> นะคะ มือดี ถ้าก็ปลูกไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้องเพื่อ เจ้าของกินแหน่หมู่เพิ่นกินนำเนาะพี่น้อง แบ่งๆกันกิน นะคะ นี่ แต่เขาคงก็คงสิกินบ่หมดดอกถ้าเหลือเหลือเขาเฮาจั่งกินเนาะพี่น้องจ๋า อืม นี่คือผลผลิตนะคะ มีอยู่สองกอพี่น้อง แต่คงจะปลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยไปทางนั้นอีกกอหนึ่ง ตัวนั้นก็จะเป็นกอใหม่ ยังน้อยอยู่ตัวนั้นปลูกได้ปีหนึ่ง กำลังได้ลำหนึ่งพี่น้อง ปลูกได้ปีหนึ่งจ้ะตัวนั้น นะคะ นี่ แต่ก็คงบ่สับอ่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นยังเป็นกอใหม่อยู่อยากให้เพิ่นเป็นกอขึ้นมา ยังไงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย